สาวคนดังประกวดนางงาม คนเชียร์ทั้งประเทศ สาวคนนี้ลงสู้ศึก Miss Universe Thailand ค่ะ ต้องบอกว่าวันนี้นะคะจะพาทุกคนมาติดตามเรื่องราวของนางแบบสาวชื่อดังอย่างเฟิร์สหวัง ที่ทราบกันดีว่าเธอคนนี้ติด Top 5 Miss Universe Thailand ปี 2019 มาก่อน ล่าสุดเธอก็เตรียมตัวจะกลับมาอีกครั้งค่ะ รายละเอียดเป็นอย่างไรก็คงต้องตามกัน หากพูดถึงการประกวดแล้วแฟนๆก็คงจะชอบนะคะ เพราะว่าการประกวดที่มีประวัติศาสตร์มายาวนาน ซึ่งเราเองก็สามารถพูดถึงเวทีการประกวดที่ยิ่งใหญ่นี้ อย่างที่ทราบกันดีว่าปั้นเวทีสาวงามให้โด่งดังมาแล้วหลายต่อหลายคนค่ะ เห็นได้ว่าแต่ละคนก็มีความสามารถที่โดดเด่น ซึ่งการแข่งขันในแต่ละปีก็มีตัวเต็งที่ถูกจับตามองตั้งแต่เข้าร่วมประกวดกันเลยทีเดียว หากจะย้อนกลับไป 2019 นะคะ เป็นปีที่มีนางงามเก่งๆมากมายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเฟิร์สหวัง หลายคนคงจำเธอได้ เธอคนนี้เนี่ยเป็นสาวที่เป็นตัวเต็งเลย ในการถูกจับตามองตั้งแต่การประกวด แน่นอนว่าทำผลงานออกมาได้ดี แต่สุดท้ายเธอไม่สามารถคว้ามงไปได้แล้วค่ะ อย่างที่ทราบกันดีว่าคือ Top 5 ใน Miss Universe ปีที่ผ่านมานั้น เห็นได้ว่าผู้ที่สามารถคว้ามงไปได้ก็คงจะเป็นฟ้าใส ปวีณสุดาค่ะ แน่นอนแฟนๆ มากมายรู้สึกเสียดาย และอยากให้เฟิร์สนั้นกลับมาประกวดอีกครั้ง หลังจากนี้ได้ข่าวมาแว่วๆว่าเจ้าตัวเนี่ยฝึกซุ่มซ้อม และเก็บประสบการณ์ในเรื่องของการเดินแบบ ก่อนหน้าเธอก็ปรับพัฒนาในสิ่งที่ขาดไป ซึ่งในครั้งนี้เป็นเรื่องที่น่ายินดีมากๆค่ะ แฟนคลับถึงกับเฮเลย เธอออกมาประกาศว่าเธอจะเข้าร่วมประกวด Miss Universe Thailand 2022 งานนี้ต้องรอลุ้นเธอละค่ะ